สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 18 กันยาปี 67 ครับ ซึ่งบ้านผมเมื่อคืนนี้เป็นฝนตกหนักในรอบปีเลยนะครับ รอบปีครับ ฟังไม่ผิดรอบปีเลย เพราะบุรีรัมย์แล้งครับ ทีนี้วันนี้ผมจะไม่ทำคลิปยาวครับ เป็นคลิปสั้นที่สุด พามาดูว่าปัญหาฟองน้ำที่ติดอยู่กับ ถ้วยปลูกเนี่ย มันหลุด มันเป็นเพราะอะไร แล้วเราแก้ได้ยังไง มี 2 วิธีที่จะแก้ไขครับ ไม่ยาก เพราะว่าคลิปนี้สั้นสุด เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ มาดูเลยว่าเป็นเพราะอะไรยังไง มาดูครับ ดูโรงตรงนี้แหละ ต้นเล็กต้นใหญ่ไม่เกี่ยวหรอกครับ ถ้าเราจะดูแค่ปัญหา ฟองน้ำมันหลุด ทีนี้มาดูครับ ปัญหาที่พูดถึงนี่ก็คือฟองน้ำตรงนี้ฮะ เขาจะหลุดลงมาเลยจาก ถ้วยปลูก เดี๋ยวดูนะ นี่ครับ สาเหตุมีอยู่2สาเหตุครับ สาเหตุแรกก็คือ เราซื้อฟองน้ำสำเร็จรูป ซึ่งเราไม่สามารถ เลือกขนาดตามใจได้ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เราเลือกขนาดไม่ได้เพราะมันเป็นฟองน้ำสำเร็จรูปนะครับ ในเมื่อมันมาแล้ว เราก็ต้องใช้ต้องใส่ ตรงนั้นแก้ไม่ยากครับ เราก็เอาฟองน้ำก่อสร้างนะฮะขนาด1นิ้ว ก็มาตัดเอาเองครับอยากได้เล็กแค่ไหนใหญ่แค่ไหน จัดไปครับ อย่างที่2อยู่ที่ถ้วยปลูก ถ้วยปลูกหลายๆคนใช้สีขาวนะครับ สีขาวในก้นมันใหญ่ รูก้นเนี่ยมันใหญ่ มันเลยทำให้ฟองน้ำเนี่ย มันหลุดง่าย แต่ข้อดีมันก็คือมันจะมีด้านบนต้องมีปีก เวลาเราใส่ไปเนี่ยอย่างผมเนี่ยมันจะชอบไปข้างในของผมเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 นะครับ มันก็หลายปีแล้วเนาะมันก็มีหลุดไปข้างในอย่างนี้มันอาจจะหลวม แต่ตัวขาวเนี่ยมันจะมีขอบด้านบนมันไม่หลวม แต่ว่าข้อเสียก็คือรูมันใหญ่ ดังนั้นเนี่ยถ้ารูมันใหญ่เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อฟองน้ำที่เป็น ไปซื้อถ้วยปลูกที่เป็นแบบนี้ได้ เนี่ยสีดำตัวสีดำมี2รุ่นนะครับ รุ่นนี้ กับอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมขอหาดูก่อน มันจะเป็นก้นแหลมกับก้นไม่แหลมครับ ตรงนี้ต่างกันยังไง มันต่างกันครับ เพราะว่าถ้าตัวก้นแหลมเนี่ย รูมันจะเล็กเกินไป ซึ่ง นี่ เดี๋ยวนะฮะ ของผมมี2รุ่นแค่นี้แหละ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวเลือกหรอกครับว่าฟองน้ำที่เราใช้เนี่ยมันจะต้อง เป็นแบบไหนไงเห็นไหมฮะด้านซ้ายกับด้านขวา ถ้าให้ผมแนะนำเอาแบบนี้ดีกว่า ที่ก้นไม่แหลม รูจะใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้รูเล็กมากครับ ถ้าเป็น หน้าหนาวเนี่ยปลูกผัก อย่างเช่นกรีนคอสหรืออะไรนี่ต้องดูดีๆนะครับ ไม่งั้นกระถ้วยมันจะระเบิด คือมันใหญ่เกินแล้วถ้วยมันก็จะแตก แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็มีแตกบ้างครับ ก็ดู แต่ว่าแบบนี้กับแบบนี้ แบบนี้ใช้ดีกว่าครับ อันนี้ปัญหาฟองน้ำที่หลุดแก้ได้แค่นี้ฮะ2อย่างสรุปให้ฟังเลย2มันหลุดเพราะว่าเราซื้อฟองน้ำสำเร็จรูปแล้วเราไปใส่ในถ้วยขาว บางทีรูก้นถ้วยมันใหญ่ ใส่ไปมันหลวมๆเนาะมันก็หลุดได้ง่าย ตรงนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อถ้วยใหม่ ก็อาจจะใช้วิธีกรีดฟองน้ำใช้เองเหมือนผม หรืออีกอย่างหนึ่งซื้อถ้วยปลูกอันใหม่ ที่ลักษณะของผมมี2อันเนาะให้ดูอ่ะดูดีๆฝั่งขวาจะดีกว่า แค่นี้ฮะปรับใช้เอาครับ แค่นี้เลยเหตุผลแค่นี้แก้แบบนี้อย่างนี้แค่นี้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้เลย อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ